ในช่วงพิกัดเศรษฐกิจนะคะพบกับดิฉันนนินาเริ่มรู้อีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้ไปติดตามสถานการณ์นะคะที่กสทช.ค่ะกับการยื่นขอประมูล สี่จี คลื่นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์ก่อนหน้านี้มีสองรายนะคะแจ้งความจำนงค่ะอยากจะเข้าไปประมูลวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ก็คือ True และก็ เอ ไอ เอส นะคะแต่ว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ True ประกาศแล้วว่าจะไม่เข้าร่วมดังนั้นจึงเป็นผู้เล่นรายเดียวเท่านั้นค่ะก็คือ เอ ไอ เอส และก็วันนี้ยังไม่เห็นนะคะจนกว่าเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจะถือว่าสิ้นสุดสำหรับการยื่นประมูลในครั้งนี้ค่ะวันนี้นะคะที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและก็กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ค่ะเตรียมที่จะรอรับเอกสารจากเอกชนที่จะยื่นซองเข้าประมูลคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์รอบใหม่ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งผู้ที่ยื่นประมูลนะคะจะต้องจ่ายเงินค่าใบอนุญาตใช้คลื่นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นและก็เป็นราคาที่ แจสโมบาย ชนะการประมูลครั้งที่แล้วแต่ว่าไม่สามารถได้รับอนุญาตได้เนื่องจากมีปัญหาการระดมทุนนั่นเองการประมูลรอบใหม่ในครั้งนี้นะคะผู้ประกอบการที่สนใจมีการเข้ามาขอแบบรับคำร้องขอใบอนุญาตใช้คลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนจนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาและก็มีเพียงแค่สองรายค่ะก็คือบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดในเครือของบริษัท Advanced Info Service หรือว่า เอ ไอ เอส และก็อีกบริษัทหนึ่งคือบริษัท ทรูมูฟ S Universal Communication จำกัดบริษัทในเครือของ True Corporation ค่ะแต่ว่าวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ True ประกาศชัดเจนค่ะอย่างเป็นทางการแล้วว่าไม่เข้าร่วมการประมูลครั้งนี้ดังนั้นจึงเหลือเพียงแค่ เอ ไอ เอส แค่รายเดียวนะคะที่จะมายื่นขอการประมูลในวันนี้ค่ะซึ่งก็ยังมีเวลาต่อเนื่องได้อีกนะคะจนถึงสิ้นสุด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเพราะว่าล่าสุดสถานการณ์ที่กสทช.ค่ะจนถึงเที่ยงนาฬิกาที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็น เอ ไอ เอส มานะคะแต่ก็มีการคาดการณ์แล้วค่ะว่าน่าจะเป็น เอ ไอ เอส รายเดียวค่ะที่จะเข้าร่วมประมูลและก็ราคาก็ไม่น่าจะเกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทตรงนี้ด้วยค่ะทางด้านพันเอกเศรษฐพงษ์มริสุวรรณรองประธานกสทช.นะคะในฐานะประธานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือว่ากทค.มั่นใจค่ะว่าการยื่นเอกสารแสดงความเจตจำนงในการเข้าประมูลคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์เพื่อให้บริการ สี่จี จะมีผู้มาจะมีผู้ประกอบการนะคะมายื่นเอกสารอย่างน้อยหนึ่งรายค่ะและก็การเคาะราคาในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ก็จะเป็นไปตามกติกานะคะรวมทั้งจะไม่มีปัญหาในการทิ้งใบอนุญาตเหมือนครั้งที่ผ่านมาด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ เอ ไอ เอส ปรากฏตัวเท่านั้นนะคะก็จะ confirm แล้วค่ะว่าเป็นเพียงรายเดียวไร้คู่แข่งสำหรับการเคาะประมูลในครั้งนี้นะคะแล้วก็มีการคาดการณ์ด้วยค่ะว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีถ้าเกิดว่า เอ ไอ เอส ได้เข้าร่วมประมูลเพียงแค่รายเดียวสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ